ขันเงินเนื้อนวลหรือขันไทเทเนียมล่าสุดออกมาเล่าหมดเปลือก ทุ่มงองูบอใบไม้หกห้าศูนย์ล้านซื้อหุ้น MPIC หลังหลายคนสงสัยเอาเงินมหาศาลมาจากไหน จากกรณีขันเงินไทเทเนียมหรือขันเงินเนื้อนวลแรปเปอร์คือดังเมืองไทยที่เจ้าตัวนั้น สร้างกระแสฮือฮาทุ่มทุนกว่า หกร้อยห้าสิบ ล้านบาทเข้าซื้อหุ้นบริษัท M Pictures Entertainment จำกัด มหาชน MPIC จำนวน หนึ่งพันสองร้อยสองจุดหนึ่งสาม ล้านหุ้น คิดเป็นสัดส่วน เก้าสิบสองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ โดยการทุ่มเงินซื้อหุ้นดังกล่าวจึงทำให้ขันเงินไทเทเนียมกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ M Pictures ทันที โดยเจ้าตัวให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นการต่อยอดธุรกิจเดิมที่มีอยู่ในมือ ซึ่งล่าสุดทางด้านของขันเงินเนื้อนวลได้ออกมาเปิดใจถึงเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องดังกล่าว ระบุว่าการที่ตัดสินใจเข้ามาลงทุนในครั้งนี้ เพราะมองเห็นโอกาสในการสร้างความเติบโตจากธุรกิจ และสิ่งที่เคยทำอยู่ให้เติบโตได้มากกว่าเดิม และพร้อมที่จะจับมือกับพาร์ทเนอร์ทุกๆราย เพื่อต่อยอดธุรกิจในด้านต่างๆให้เติบโตแบบคูณสองไปพร้อมๆกัน การลงทุนครั้งนี้ไม่ได้มองเรื่องหุ้น แต่มองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ถ่ายทอดไอเดีย และเข้ามาทำงานให้สำเร็จโชว์ผลงานให้ทุกคนได้เห็น ซึ่งคาดว่าเร็วนี้จะมีอีเวนต์ออกมาให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์ในการปรับเปลี่ยนคาแรคเตอร์ครั้งนี้ของตน ด้านนายจิรัตน์วงศ์ตระหง่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท M Pictures Entertainment จำกัด มหาชน หรือ MPIC เปิดเผยว่าการเข้ามาถือหุ้นของนายขันเงิน เนื้อนวลแรปเปอร์ชื่อดัง หรือที่รู้จักกันในนาม ขันเงินไทเทเนียม สัดส่วน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนมีเป้าหมายชัดเจนที่จะยกระดับธุรกิจของ MPIC สู่ธุรกิจ Entertainment แนวใหม่ แนวสร้างสรรค์เพื่อรองรับเมกะเทรนด์โลกที่กำลังมาแรง ทั้งนี้บริษัทเตรียมแถลงแผนยุทธศาสตร์ภายใต้การนำของกลุ่มผู้ถือหุ้นใหม่ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน การเข้ามาซื้อกิจการของคุณขันเงินในครั้งนี้ เป็นการใช้เงินทุนส่วนตัวและเป็นการกู้บางส่วนจากกองทุนสิงคโปร์ซึ่งเป็นเงินกู้ระยะยาว ยืนยันว่าคุณขันเงินไม่ใช่นอมินีของใคร ก่อนหน้านี้คุณขันเงินให้ความสนใจที่จะลงทุนในธุรกิจเอนเตอร์เทนเมนต์ ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว สุดท้ายก็ตัดสินใจเข้ามาเทคโอเวอร์ MPIC เพราะมองเห็นโอกาสการทำธุรกิจในอนาคต ทั้งการต่อยอดจากธุรกิจเดิมของ MPIC และรุกสู่ธุรกิจเอนเตอร์เทนเมนต์แนวใหม่ แนวสร้างสรรค์ซึ่งถือเป็นเมกะเทรนด์โลก นายจิรัตน์กล่าว